สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกันกับผมอีกคือเก่า ในช่อง ครบเครื่องเรื่องต่อนก มื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่องการฝึกนกต่อดิน ให้สำหรับมือใหม่ มือใหม่อีหลีเนาะครับเนาะผู้ใด ที่คิดว่าอยากจะ ฝึกนกต่อดินฝึกจั่งใด ผมก็สิ มา เฮ็ดให้เบิ่งว่าเขาฝึกจั่งใดสำหรับมือใหม่ ครับ นกกะ ได้ อายุกรง 8-9 เดือนนี่แหละครับนกตัวนี้ กะบ่ทันได้ขัน เก่งปานใดดอก บ่ทันได้ ขันอยู่เอาลงดินก็บ่ทันได้ขันแต่ว่าอยู่เทิงชาน ก็ขันดีอยู่ครับ ผมก็ฝึก เอาลงเรื่อยๆ มันอยากเจ็บขาอยู่ครับเดี๋ยวนี้ เมื่อวานนี้มันตื่นพอเพิ่นมาเอาผ้าไปปกเขา มันตกชานบ่มีคนเห็น ผมกลับมา แต่ทำงาน ห้อยโอนโตนอยู่ เจ็บขาอยู่นี่ กะ อันดับแรกเฮากะคันมีเป็นนกลูก กะ ผูกขาไว้ให้มันชินใส่ซานหรือว่าใส่กรงเลี้ยงเฮานั่นล่ะครับไว้ให้มันชินซะก่อน พอมันชิน ในการผูกขาแล้ว เฮากะค่อยๆเริ่มเอาลงดินครับลงดินไว้ ให้เก็บกินหินกินดินไปซะละ ก็อย่าหันฝ่าว่า มันขันหรอกก็แนวฝึกเนาะครับเนาะ มันบ่แม่นนกต่อเอานกต่อมาฝึก กะคันแม่นนกต่อเก่าๆเอามาฝึก ก็อีกแบบหนึ่งครับตัวนั้นมันก็สิง่ายอยู่ แต่ว่านี่มันเป็นนกลูก ก็ค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวมันก็เก่งเองมันหรอก พอฮอดเวลามัน การแนวทางในการฝึกกะ พอนกเฮาคุ้นเคย แล้ว ในการ ผูกขา กับชินกับเสือกผูกขาแล้วอยู่กับซ่านแล้ว เฮาก็เอามาลงดิน ยามมื้อเช้ามื้อละชั่วโมง2 ชั่วโมงหรือว่า เช้าบ่ว่างก็เป็นยามมื้อแลง จั่งซั้นนะครับฝึก ให้มันคุ้นเคย ได้กินดินกินหิน พอมันคุ้นเคยแล้วมันก็สิบ่ตื่นน่ะนะครับนกมันสิบ่ระแวง สิบ่ระแวง ก็ อุปกรณ์ในการฝึก มีหยังกะพี่น้องผู้ใดมี กะละมังที่บ่ใช้แล้วมันแตกมันหยัง พี่น้องก็เอาดินใส่เอาทรายใส่ ก็เอาขึ้นตั้งไว้เทิง ยางรถหรือว่าเป็นถัง 200 ลิตรถังน้ำมันนะครับเก่าๆที่บ่ใช้ก็ได้จังซั่นมันก็สูงแน่มันก็สิวิดหมาวิดแมวยามเฮาเผลอนะครับเวลาเฮาเผลอ มันวิด จาก แนวสิมาเฮ็ดให้มันนั่นล่ะยามเฮาบ่ได้เบิ่งยามเฮาเผลอละสายตาถ้าเฝ้าก็บ่เป็นหยังครับถ้าเฝ้าคันเฝ้าก็เอาลงกับพื้นเลยก็ได้แล้วก็เอาซุ่มมาครอบซุ่มขังไก่นั่นล่ะครับ สิเป็นซุ่มไม้ไผ่หรือเป็นซุ่มแบบไนลอน ก็ได้ เอามาครอบ ฝึกลงเรื่อยๆ ให้มันชินเดี๋ยวมันก็ขันครับแต่ถ้าเป็นนกต่อ ตัวมันเก่าๆแล้วอยากเอามาฝึกกระโจมก็เฮ็ดทำนองเดียวกันนี่แหละครับพี่น้อง ก็คือเอาลง มันเอาลง คู่เสาคู่แรง เอาลงไว้ มัน ก็ สิชิน โดยธรรมชาติของนกนั่นมันก็อยู่เทิงกกไม้พุ่นนะเนาะมันก็ขันอยู่เทิงกกไม้พุ่น แต่นี่มันคือเฮาอยากเอามาต่อดินว่าง่ายๆซะเป็นภาคบังคับซะครับเป็นการบังคับให้มันเล่นทั้งดิน หั่นนะครับ นกต่อ แล้วอยากมาฝึกกระโจม มันก็ง่าย ก็คือเฮาเอามาวางไว้จั่งซี้เฮาก็เอานกมาเทียบ ไว้ข้างๆมันก็เฮ็ดใส่กัน ซุมื้อซุมื้อเปลี่ยนตัวนั้นเปลี่ยนตัวนี้มาเทียบ พอมันชินแล้วมันก็ขันครับมันเปอร์เซ็นต์ของนกต่อเป็นแล้วนั่นมาฝึกนั่น เปอร์เซ็นต์ มันมีหลายแล้วก็ง่ายกว่าที่ เริ่มฝึกแรกๆเลยนะครับที่นกบ่ทันได้เป็นอิหยังนั่นก็ใช้เวลาครับใช้เวลา ก็คือตัวนกต่อใหญ่ผมนั่นผมก็ใช้เวลาอยู่กว่ามันสิเก่ง เป็นต่อได้ก็ผมใช้เวลาอยู่3 ปีพู้นเด้ครับ กว่าผมสิเอาล่าม ต่อแบบนี้ได้ ก่อนก็ฝึกต่อกระโจม ก็คอยเอาออกไปนำท่งนำท่าฝึกต่อไปเรื่อย ก็เป็นวิธีของผมฝึกจั่งซั้นนะครับคือ แรกๆก็ใส่กระโจมไปซะก่อนก็บ่ทันฟ้าวเอาออก ล่ามแบบนี้คือถ้าสมมุติว่ามันลงตี หรือมีแนวมาเฮ็ดให้มันเจ็บนี่โอ้มันจือมันนกนี่สิหลบเลยล่ะครับ บ่ขันเลยแหละแต่ผูกขาซื่อๆนี่ ก็ยัง เป็นนกต่อเฮาแท้ๆนี่เอามาผูกขานี่ ตัวยากนี่ก็มื้อสองมื้อพู้นเด้อครับจั่งขัน ก็ มีความอดทนครับพี่น้อง ความอดทน แน่ ถ้าเฮามักสายนี้การต่อดิน ก็ อดทนคอยฝึกเอาเด้อครับเด้อ มักจั่งใดก็ฝึกจั่งซั้นล่ะครับ ก็บ่ยากก็บ่ง่ายหรอกครับพี่น้อง คอยฝึกเอาใจเย็นๆครับใจเย็น ต้องใจเย็นๆ เดี๋ยวนกเฮาก็เก่งเองครับ เฮาฝึกเองกับมือเฮาเล่นเองเฮาก็ภูมิใจครับ พี่น้องเล่นแบบ บ่ต้องไปเบียดเบียนผู้ใดบ่ได้เดือดร้อนผู้ใดนี่ภูมิใจครับพี่น้องภูมิใจครับ ก็สุดท้ายนี้ผมก็ฝากไว้ให้ น้องๆเซียนใหม่ผู้กำลังคิดว่าอยากจะ ฝึกนกต่อดินก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อ เอาไปต่อยอดของ เจ้าของที่มีความรู้มาหรือว่าได้ยินจากคนอื่นเพิ่นเว้ามากะเอามาต่อยอดในการฝึก ให้นกเฮาได้ เป็นต่อในอนาคตข้างหน้าครับก็ฝากเป็นกำลังใจสำหรับ ผู้ที่ติดตามผมและก็ ติดตามผมไป เพื่อสิได้ มีสาระดีๆ ความรู้ดีๆ มา บอกกัน ในครั้งต่อๆไปครับ สวัสดีครับ